ออมสิน teen zone
รู้จักอดออมเก็บหอมรอมริบแบบแผนชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะ ช่วงออมสิน teen zone วันนี้ปิ่นพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ งานเปิดตัวธนาคารโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา ซึ่งเป็นธนาคารโรงเรียนลำดับที่ 962 ที่ธนาคารออมสินให้การสนับสนุน เพื่อส่งเสริมการออมให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศค่ะ และกิจกรรมภายในจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามปิ่นไปดูกันเลยค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างที่ธนาคารออมสินมาเปิดธนาคารโรงเรียนที่นี่คะ
โอเล่ก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์ใหม่ครับในการทำงานในการร่วมกับเพื่อนๆในการทำงานเกี่ยวกับพวกงานบัญชีเกี่ยวกับการเงินครับพอมีธนาคารเข้ามาอยู่ในภายในโรงเรียนเนี่ยก็รู้สึกว่าเวลาเราฝากเงินเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ
แล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าน้องโอเล่เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ออมเก่งมากเลยใช่ไหมคะเนี่ยมีเทคนิคอะไรจะแชร์เพื่อนๆทางบ้านฟังได้ไหมคะ
ก็ปกติโอเล่ก็จะออมแบบว่าสมมุติเราได้เงินมาวันหนึ่งเนี่ย100 บาทก็จะเก็บมาเท่าที่แบบว่าเราใช้จ่ายให้แบบตัวเองเนี่ยไม่ต้องลำบากมากก็ได้แต่ว่าก็ไม่ต้องใช้ฟุ่มเฟือยมากครับเหลือเท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้นแล้วก็เก็บสะสมเรื่อยๆในส่วนตัวของโอเล่เองเนี่ยโอเล่รู้สึกว่าในการที่ธนาคารออมสินเนี่ยมาเปิดธนาคารให้นะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานครับรวมถึงเวลาที่โอเล่ฝากออมเงินนะครับโอเล่ก็สามารถฝากได้สะดวกสบายมากขึ้นด้วยครับขอขอบพระคุณมากครับ
วัตถุประสงค์หลักก็คืออยากจะให้เด็กนักเรียนมีการออมทรัพย์ร่วมกันนะครับ โดยการออมทรัพย์ร่วมกันเนี่ยก็เกิดจากการมีกิจกรรมร่วมกันด้วย อนาคตเด็กจะได้มีความมั่นคง
ธนาคารโรงเรียน โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา ขอขอบคุณธนาคารออมสินนะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกเลยครับ ที่เริ่มเข้ามาทำการอบรม นักเรียนในฐานะผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานธนาคารโรงเรียน ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนของธนาคารออมสินไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน